สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน ID ของ FC ของเรานั่นเองเนาะ ก็จะมาต่อกันที่เจ้าตัวลิงสายซัพพอร์ตนั่นเองนะ ก็คือซารูดนั่นเองเนาะ วันนี้เราจะพามาดูในโหมดต่อสู้กันบ้างใน arena นะฮะ จะเป็นยังไงบ้างสำหรับซารูดนะฮะ ตัวลิงตัวนี้เนี่ย ถ้ามีแบบผู้เล่นใหม่ID ผู้เล่นใหม่ มีแบบสายซัพพอร์ตตัวนี้เป็นตัวแรก S พัตัวแรกเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างในการต่อสู้ลง arena นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็สำหรับ arena ตอนนี้เนี่ย คือเขาอยู่ที่อันดับที่ 3 นะ rank ที่ 3 คือว่าสุดจริงๆนะ นี่ก็คือเป็นสายที่แบบว่าคนอื่น VIP หมดเลยนะVIP 0นะทุกคนนี่ VIP 0แล้วก็เซิร์ฟนี้คือเซิร์ฟที่น้องเขาเล่นเนี่ย คือยังไม่รวมเซิร์ฟเนาะแต่ถ้ารวมเซิร์ฟก็อาจจะล่วงๆไปได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอันดับ 3 แล้วก็มีตัวของซารูดอยู่ในทีมด้วยนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวการต่อสู้อันดับ 4 เนี่ย ก็คือสายเติมหมดนะหุ้ย VIP 10 ขนาด VIP 10 ยังแบบมี S พาส2ตัวยังแพ้คนนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาได้ดูนะ ในอันนี้ก่อนแล้วกัน ก็จะให้ดูสัก 270,000 ของเขาประมาณ 300,000 นิดๆนะ ต่อสู้กับ 270,000 จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะทุกคนตอนนี้ก็ใน ฝั่งของฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็คือจะใช้เป็นตัวนี้ ตัวธาตุน้ำตัวนี้นะฮะตัวธาตุน้ำตัวนี้ก็เก่งนะ ถึกเหมือนกันนะฮะทุกคน แล้วก็มีบันกิรัส shiny เมกาบันกิรัส shiny นะคะ S พัท1ตัวนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นแบบระดับ S ทั้งหมดเนาะ ก็จะมีเคซิเลีย มิว เมกไอฮัตซัมนะคะ แล้วก็กบนั่นเอง ส่วนฝั่งของเราเนี่ย คือ ID ของ FC เนี่ยก็คือจะเป็นตัวน้ำเหมือนกันนะฮะ น้ำ2ยาโดรันตรงนี้นะคะ แล้วก็มีซารุสตัวสายซับ S พัท1ตัวเลยนะฮะ แล้วด้านหลังจะมีกัตลอดนะ แล้วก็จะมีเคซิเลีย แล้วก็มิวนั่นเองเนาะ มาดูกันนะว่าตัวสายซัพพอร์ตตัวนี้ น่าเล่นขนาดไหนนะ เวลาลง arena นะฮะ เราให้ดู arena ยาวๆเลยเนาะ ไล่ๆเทียบแบบพลังแบบใกล้ๆกันนะฮะทุกคน มาดูกัน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ทันไรหายนะ หายเป็นชุดเลยอะ เฮ้ย อะไรจะขนาดนั้นอะ ทุ่มไป นี่ โอ้โห เหลือเมกาบันกิราชนี่ตัวเดียวนะ ปึ๊บ เฮ้ย ยังไง อันติ เดี๋ยวกัดหลอดอันติไป ทุ่มไป ยาโดรัน ปั๊บ โยน <laughs> ตัวกัดหลอดเคยรีวิวไปแล้วนะคะทุกคน ใครยังไม่ได้ดูก็กดลิงก์ใต้คลิป playlist รีวิวโปเกมอนได้นะคะนี่เจอซารูดกด skill ใส่ไปเรียบร้อยนะฮะทุกคน โอ้โห ขนาดมีเมกามันกราชนี่นะ เจอแบบตัวลิงเข้าไป หายนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสัก 300,000คนนี้ เอาคนนี้แล้วกันนะฮะ 300,000 300,000ใกล้ๆกันนะ อันนี้ใกล้สุดละพลัง เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่มาทำให้ดูสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากดูว่าเฮ้ยลิงมันจะขนาดไหนกันนะ ถ้าแบบลงเรื่องของ arena แล้วนะ ลงในด่านอะไรอย่างนี้เราเคย ลงในตอนรีวิว skill ของลิงไปแล้วเนาะ อันนี้มาให้ดูแบบ เต็มเต็มเรื่องของใน arena ต่อสู้กับ ฝั่งคนอื่นๆบ้างอะไรอย่างนี้นะ ปั๊บเฮ้ยอันนี้เขามีฉลามด้วย เล่นฉลามด้วยนะฮะ มีตัวนี้นะ เมกา เซอร์ไนท์ชนี่นะ S+ 1ตัว นอกเหนือจากนั้นจะตัวแบบตัวคล้ายๆกันหมดเลย ก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้เป็นสไนท์ เมกาเซอร์ไนท์ชนี่นะ ปั๊บ เรามาดูอันนี้พลังไล่กันเลยนะฮะทุกคน 300,000 นิดๆห่างกันไม่เยอะนะ แต่รอบแรกเมื่อกี้คือห่างเยอะนะฮะ กดไป อัดหลอดกด skill เฮ้ย แนะนำใส่แอปเปิลได้นะทุกคนแอปเปิลถ้าใครไม่มีแอปเปิลก็ใส่แบบเป็นป้องกันได้นะสำหรับอาวุธของ ซารูดอาวุธของลิงเนาะ มิวเราหายนะฮะ เฮ้ยแต่ฝั่งตรงข้ามคือ3ตัวเลือดเหลือนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดู หายหรือเปล่า เฮ้ยหาย เหลืออีก3ตัว เวลก็เท่ากันด้วย63นะฮะ โดนไป แต่จริงๆมันขึ้นอยู่กับตัวอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบซารูทตัวเดียว ตัวเพื่อนร่วมทีมในทีมแบบ อัพไม่ค่อยเยอะเนี่ย มันก็ซารูทก็ช่วยไม่ไหวนะคะทุกคน มันต้องอยู่ทีมโดยรวมด้วยนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับซารูทตัวเดียวนะ มันต้องอัพเยอะๆเหมือนกันนะฮะในทีม อันนี้เหลือ2 ต่อ 2แล้วฮะ โอ้โห เคซิเลีย เคซิเลียกับเคซิเลีย แล้วก็มีลิงกับเมกาสไนชนี่นะ ดูกดไปกดมาเลยใครจะชนะ หรือจะปาไป20 turn หรือเปล่า มาดูกัน เฮ้ย โอ้โห แล้วมันไม่มีใครยอมใครเลยนะฮะทุกคน ดูดิ ปั๊บ พี่ว่ามันอันนี้แน่เลย เพราะมันไม่มีตัว damage ถ้ามี damage ถ้าฝั่งลิงเนี่ยมี damage อีกสักตัวหนึ่งก็คือ จะทำแบบ ไอ้เมกาสไนตายได้นะ แต่ลิงมัน damage มันไม่ค่อยมีนะฮะทุกคน น่าจะ20 turn ได้ มา วัดกัน ยาวๆ <laughs> ตีแบบยาวๆปุ๊บ ถ้าครบ20 turn แล้วแบบมันไม่ตายนะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่แบบ ไม่ตายหมดเนี่ยก็คือจะวัดกันที่เลือดนะ ฝั่งไหนเลือดน้อยก็คือแพ้ไปนั่นเอง แต่มันจะแพ้หรือเปล่าเนี่ยติคือต่างคนต่างมีเคซิเลีย2ตัวเลยนะฮะ โอ้โห16 turn อันตีมา โอ้ติดหัวใจอ่ะ เคซิเลียฮิลนะฮะ เดี๋ยว อ๋อมาแล้วมาแล้ว <laughs> น่าจะโดนนะนี่นะ เฮ้ย แต่ทำไมมันกดดูแล้วมันเหมือนมันแพ้อ่ะทุกคน อ่ะดูให้ดูอีกคนหนึ่งนะฮะ คนนี้ ไป เดี๋ยวไปดูรอบ3กันนะ ไม่เป็นแนวทางแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบก็เอามาใส่ได้นะ ถ้าในทีมแบบรู้สึกมันยังบางๆตายง่ายไม่ค่อยไหวก็หาลิงมาใส่ลองใส่ลองเล่นดูได้สำหรับทีมผู้เล่นใหม่นั่นเองเนาะ อันนี้จะมีโซกาไลโอนะ สำหรับเอสฟาสฝั่งตรงข้ามนะ จะมีแค่1ตัว แล้วหลังจากนั้นจะเน้นเป็นโหแท้ง3ตัวเลยอะ มีซับเคซิเลีย1แล้ว damage จะมี ตัวฮัสซัมนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน จะต่อที่เหยียบ20 turn หรือเปล่านะ โซกาเลโอไม่ค่อยมีคนเล่นเลยแฮะ ตอนมาใหม่ๆก็มีนะ มีคนเล่นแต่หลังๆมารู้สึก มันเหมือนตัวอื่นๆมันจะโอเคกว่าดีกว่าอะไรเงี้ย คือก็เลยไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ โอบออนจะไปแล้วนะฝั่งตรงข้าม เฮ้ยหาย โอบออนหายตัวนึงละ ฝั่งด้านหลังเนี่ยคือเคซิเลียกับฮัสซัมเนี่ยก็จะล่วงแล้วนะทุกคน หาย เฮ้ยหูย สุดเกิน อะไรจะขนาดนั้น เราหายไปตัวหนึ่งนะ ปั๊บ หายไหมอ่ะโหยโซกาเลโอก็ถึกเกิน นี่เจอไปหน่อย หายเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการลงเรื่องของอารีนาเนาะ กับ อันดับ3ของ ID ของคนนี้นะคะ อยู่ที่อันดับ3นั่นเองเนาะ อันดับ2เขามีแบบนี้ด้วยนะ เฮ้ย VIP 3อ่ะ อันดับ2อ่ะเขามีลิงแล้วก็มีเมกาสไนท์ชายนี่เนาะเหมือนเมื่อกี้เลย แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยคนที่เรากดให้ดูก็คือ จะเป็นเมกาสไนท์ชายนี่แต่เขาไม่มีลิงนะฮะในทีมนั้นเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ถ้ารวมเซิร์ฟก็อาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้เขายังไม่ได้รวมเซิร์ฟนะฮะ ก็ถือว่า เป็นตัว sup ที่นิยมเล่นนะฮะ แทนที่แบบของกวางเนาะ กวางเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะ แต่ว่าตัวลิงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบนิยมเล่นมากกว่า เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นั่นเองเนาะสำหรับใครที่แบบในทีมมีตัวแบบบางๆ ตายง่ายผ่านด่านไม่ค่อยไหวลองแบบสุ่มเก็บเพชรสุ่มเอาลิงมาอยู่ในทีมได้นะคะ ก็จะได้ช่วยได้เยอะเลยในการผ่านด่านต่างๆเนาะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ละกันนะฮะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปได้นะ ก็หาตัวอื่นได้นั่นเองเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ